และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก
3 โลก 3 แซ่บ
3 แซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันเองค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่สตูดิโอของเรานะคะแน่นขนาดไปด้วยเหล่าแฟนคลับอ่ะ
ขอเสียงแฟนคลับหน่อย มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้แซ่บมากแซ่บมากถึงมากที่สุดเพราะว่าได้สร้างกระแส
มากเลยเหรอ
fever ได้มากที่สุดของวงการบันเทิง
เพจ
รับรองว่าเสียงกรี๊ดไม่แพ้ซุปตาคนไหนแน่นอน
ซุปตาฟันแลบเจมส์จิรายุสตั้งศรีสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคะเดินได้ไหมคะ
หล่อขึ้นมากเลยเนาะ
นี่ไงนี่ไงก็ไม่ได้น้อยกว่าดิฉันหรือเปล่า
เหรอ
อ๋อเขาทำกันอย่างนี้เนาะ
นี่
นางเอกเขาก็มีฟอร์มไง
เขาทำอ่ะยิ่งกว่านี้
เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่หรือเปล่ามันโดนด้านเดียวมันก็ไม่ยุติธรรม
เฮ้ยยังไง
กลัวทางบ้าน คนเป็นนางเอกก็ทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกนี่ไงเป็นพิธีกรตลกตลกดำๆอะไรอย่างนี้กันไปก็ทำได้
หรือผู้สูงอายุทำมันไม่น่าเกลียด
น้องอ่ะก็ตลกอะไร
แต่น้องเกรงใจ
ก็ อย่าไปทำอย่าเจมเมื่อยไหมจ๊ะเมื่อยยังเชิญนั่งนะคะ
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
อย่าหยุดนะอย่าหยุด ครับผม
เอาสักหน่อยนะคะค่ะคุณคงต้องเป็นคนบอกให้หยุดแล้วค่ะ
หนักกว่าเดิม
หยุดก่อนครับ
นั่ง
ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
พี่มีสิ่งเดียวที่อยากจะบอกพวกเธอนะ แก้มเจมส์จินิ่มมาก
แก้มซ้ายนิ่มกว่า
หอมแล้วมันเด้งดึงกลับมาได้ด้วย
เออ
นี่เขาเกทับกันอย่างนี้นะครับ
บ้าผู้ชายอ่ะ
อ้าว
ซุปตาสายฟ้าแลบของเราค่ะกระแสตอบรับตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะละครก็จบไปแล้ว
เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าตื่นเต้นมากวันนี้ครับ
ตื่นเต้น
อ๋อเหรอทำไมล่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาออก
ไหนดูซิโอ้มือเย็น มือเย็นเฮ้ยเราเคยมาออกกันแล้วอะสามแซ่บ
เดิน
ใช
อะ
ใช่เพราะ
ใช่อะสิ
่
รอบที่แล้วเนี่ยมีอยู่5คนเนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋
ก็มานั่งใช่
คุณมีพี่น้อง
อ
เฮฮานี่เล่นบ้างอะไรวะวันนี้มาคนเดียวก็เลยแบบ
อ๋อคุณเหงา
ใช่ตื่นเต้น
อ๋อเป็นไงบ้างเราอะชีวิตเป็นไงบ้างหลังจากละครจบไปปุ๊บข้ามวันข้ามคืนคุณโด่งดังขึ้นมาเลย
ครับ ก็ ตกใจครับดีใจที่มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนตามอะไรเงี้ยครับก็มีคนตามไปกองบ้างให้ของกินให้อะไรบ้างเงี้ยครับ
คือตอนแรกคุณบอกเลยคุณยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองดัง
ใช่คือตอนแรกเนี่ย ผมยังถ่ายละครยังมีกองละครที่ติดอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยอยู่กันยาวนิดนึงก็เลย
คือชีวิตอยู่ในกองละครตลอด
ใช่คือไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
แล้วไม่รู้ได้ยังไงว่าตัวเองเฮ้ยเอ้าอุ๊ยตายละมีคนชอบเราขนาดนี้เลยเหรอ
ก็จริงๆก็ช่วงหลังๆมาก็เริ่มมีคนติดตามคนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าทางโซเชียลหรือว่าทางอะไรเองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ พอรู้ตัวว่าแล้วแบบโอ้โหเราขนาดนี้แล้วเราตกใจเนี่ยปรับตัวเองยังไง
เป็นปกติครับอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลิงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ตามกองตามอะไรก็เจอก็มาพูดคุยกันบ้างใช่ไหม
ทำไมเป็นลิงสงสัย อ๋อแบบเพราะโซนเลยเป็นลิง
อ๋อซน
หรือว่าทำหน้าเหมือนลิง ไม่ใช่ลิงธรรมดาลิงจักจาก โอ้
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่คิดว่าตัวเองดังนะแต่ว่าได้ข่าวว่าวันแรกที่ละคร
นะ
on air นี่ถึงกับกรี๊ดแตกเลยเหรอคะน้องเจมส์
ใช่ครับละคร on air วันแรกก็เป็นธราธร ตอนแรกที่เห็นตัวเองในทีวี
อืม
โอ้เป็นยังไง
คือยังไง
คือ
ที่ไหน
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อ
นั่นอาการคุณหรือเปล่า
อันไม่ขนาดนั้นน่ะ
อ้าวเหรอ
คะ ค่ะ
เออ
ตอนนั้นไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วมีพี่ปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับไปกินข้าวร้านอาหารครับก็ไปนั่งดูกันอะไรเงี้ยครับพอเห็นฉากแรกที่ตัวเองแบบว่าลงจากเครื่องบินมาใช่ไหมขึ้นมา
อืม
อย่างนี้เลยเหรอ
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
อาจจะก็ใกล้เคียงไหมล่ะเมื่อกี้เนี้ย
เหรอเอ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 อ
กรี๊ดเลยครับกรี๊ดเลย
คุณกรี๊ดใส่ตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
เหรอ
ใช่
แม่ไงพ่อแม่ว่าไงพ่อแม่
<coughs>
แม่กรี๊ดดังกว่า
แม่
หรือว่าพ่อกรี๊ดดังที่สุด
ครับนี่เลยมันก็มาวันนี้ก็มา
มาวันนี้พ่อแม่มา
มา
ใช่ใช่
ด้วย
ด้วยน่ารัก
ใช่ใช่
โอ้ให้กำลังใจสุฤทธิ์
มากเมื่อกี้เราเห็นแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวยมาก
แม่สวย
ตายแล้วคุณแม่คะสะใภ้อยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะฮะ
คือพี่คะพี่อะแก่กว่าแม่เจมส์จิ กระแสเจมส์จินี่คือสุดยอดโอเคคนกรี๊ดกร๊าดคุณคนติดตามคุณในโซเชียลมีเดียแต่ที่เห็นเป็นรูปธรรมสุดๆคือแผงหนังสือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงทุกวันนี้มีหน้าปกเจมส์จิทุกวันทุกเดือน
อืม
อืม
ก็จริงๆแล้วก็เป็นทางพี่ปิ๊กครับที่เขาจัดมาถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหมดก็ประมาณ90
90 ปก
90
สงสารแฟนคลับคงไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ปกด้วยสัมภาษณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่ใช่เพราะมี
เก็บเงิน
ซื้อหนังสือทุกเล่มอ่ะ
ซื้อไหม
90 เล่มนี่คือเฉพาะที่ลงปกนี่ยังไม่รวมที่มีสัมภาษณ์ข้างใน
90 เล่ม
ปกนี่ประมาณสัก60ครับบางเล่มก็มีแบบว่าทำปกเพิ่มด้วยอะไรด้วยครับ
ด้วย
มีปกพิเศษอีก
ใช่ใช่
คุณอยากเห็นแบบที่ทั้งหมดที่คุณเคยลงมาเลยไหมคะ
มีเหรอครับ
รวบตึงมาให้คุณเลยค่ะคุณอยากเห็นไหมคะ อ้าวเพราะฉะนั้นอยากเห็นเชิญ
ไปเลยไป โอ
นี่คุ้ณขึ้นปกเกือบทุกเล่มของนิตยสารดูสิคุณลงแบบโอ้โห ทุกอย่างคู่
แน่นแน่น
นี่ฉันว่านะลงเล่มนี้หล่อสุดเลย
เดียว อันไหนพลอยแกมเพชร
<laughs>
เออแล้วอ๋อนี่ตายแล้ว
อุ้ยตายแล้วเล่มนี้ก็ลงเห
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรครับ
รอ
ลง
อันนี้ผมไม่ได้ถ่าย
ปัจจัยที่5เปิดหน้าแรกเปิดหน้าแรกใช่นี่แด่เจมส์
เปิดหน้าแรก หน้าแรก
โอ
จิคลิคลิ้ รักเจมส์ฝุดฝุด นี่เป็นหนังสือคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดิฉันมอบให้คุณเองค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นอีกเล่มหนึ่งเก็บไว้นะ
ตาย เนียนเนาะ
ครับจริงๆแล้ว
คุณมีครบทุกเล่มอย่างนี้ไหม
หมดเลยเนาะ
ก็ไม่ครบอะครับแต่ว่านี่ผมตกใจมากเพราะว่าผมไม่เคยเห็นแบบว่าครบขนาดนี้มาก่อน
เห็นมันรวมๆกันเยอะ
เยอะมากนะ
เหรอ
ขนาดนี้
คือความฝันของผมก็คือว่าเวลาที่ไปถ่ายทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย มีข่าวกอสซิปด้วยคุณแม่
วันหนึ่งถ่ายประมาณแบบ 3-4 เล่มก็เลยคิดว่าอยากจะไปถ่ายรูปกับแผงหนังสือ
พระเอก
อยาก
เห
เบอร์
ถ่ายรูปกับแผง
รอ
ชอบ
กับแผงหนังสือ
หนังสือ นี่ไงล่ะ
นี่ไง
สามแซ่บจัดให้คุณอยากถ่ายกับแผงหนังสือใช่ไหมเชิญ
จัดเลยเอาเลยเอาเลย
1 2 3รัวประมาณ25รูปแล้ว
ได้ไหม
โอเค
ได้แล้ว
นี่ถ่ายแบบว่าตรงกลางด้วยดีตรงกลางอย่างนี้
สอง อ่ะ
โอเคนะ
กลับ
กลับไป
โอเค
ไปที่เวที
ครับ
ฟินนะฟินนะ
ทอล์กโอเค
เอาละค่ะสิ่งนี้ที่อยากจะถามมากๆเลยทีเดียวคนเราเนี่ยเวลาสมัยนี้พอหน้าตาดีเหมือนกับปั้นมาเนี่ยนะใครๆนะก็จะบอกว่าต้องไปทำศัลยกรรมมาทั้งหน้าเลยทีเดียวนะอย่างเจมส์เนี่ยทำไหมคะพูดมา
ไม่ก็
ก็
มันทำไมล่ะ
ก็ไม่ต้อง
ทำไม่ทำก็บอกมาเลย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำไม่มีส่วนไหนทำเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
เหรอ
จมูก
ครับ
เหมือนเดิมของจริง
อุ้ย คือจากรักอยู่แล้วเนี่ยรักมากกว่าเดิมอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวจะไม่เชื่อ
ของแท้หมดอ่ะ
เพราะว่ามีหลักฐานมายืนยันนะ
ในวัยเด็กหรือ
เอ้ยนี่มันเด็กหญิงหรือเปล่าเนี่ย
เด็กชายเด็กชายครับ
ไหนดูดิ
โอ้หน้านางหวานนะ
หน้าหวาน
นางหน้าหวานตั้งแต่เด็ก
แก้ผ้าด้วยเขิน
รูปต่อไปมีเขามาก
มีไหมมีไหม
เฮ้ยชอบถ่ายรูปนี้แต่เด็กแล้วอ่ะไหนไหน
ฉันว่าอันเนี้ยตายอ่ะจริงๆ
เหรอ
ทำไม ว้า
น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
ไม่รอดอเหรอ
ใช่ครับ
นี่ตอนเป็นนักเรียนนี่โพสท่าถ่ายรูปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ด้วยมันคงจะป้วนเปี้ยนกับเธอสุดฤทธิ์นะ
ไหนไหนไหน
ไหนอ่ะ
เล่นเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนครับ
เล่น
เฮ้
คือสมัย
อันเนี้ยเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนกรุบกรุบเลย
แบลว่า อ่ะไม่ได้ทำศัลยกรรมตัวเองอะไม่ได้ทำแต่รู้ไหมว่าตอนนี้ในวงการศัลยกรรมอะ เขายกให้หน้าคุณเนี่ยเป็นหน้าที่อยากจะทำตามมากที่สุด
เขาเรียกว่าเป็นโบเป็นบล็อกเป็นบล็อก
บอก
เป็นโมเลยเคยได้ยินข่าวนี้ไหม
เออ แบบ
ที่จริงแล้วที่ผมได้ยินมาก็คือว่าพี่ปิ๊กนี่แหละครับพี่ปิ๊กตอนที่จะไปเกาหลีด้วยกันเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม
เขาบอกว่าได้ยินข่าวนี้มาเขาเลยอยากจะทำบ้างเนี่ยผู้จัดการผม
พี่ปิ๊กผู้จัดการเรา
ใช่ใช่ครับ
อยากทำหน้าให้เป็นเหมือนเรา
ใช่บอกว่าเดี๋ยวไปเกาหลีไปด้วยกันเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าอยากรู้มากจริงๆเลยพอคนเราเนี่ยมันดังมาแล้วเนี่ยนะกระแสข่าวเนี่ยนะเรื่องของ ที่ว่าซุปตาเนี่ยนะแบบสายฟ้าแลบอย่างเจมส์อย่างเงี้ยนะมีข่าวออกมาเยอะมากนะพอดังแล้วยิง
ค่ะ
เข้าถึงยากไม่ให้เอาไม้จ่อปากมีบอดี้การ์ดเวลาออกงานที่ก็ 10-20 คน
Action
Action โอ้ยละลายเลยอะ
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ มันมีโอกาสกิ๊กกันจริงๆไหมกับเบลล่า
ทำไมชีวิตผมต้องไปยุ่งกับคนที่มีแฟนตลอดเลย
เบอร์โทร ฮ่าฮ่าฮ่า มีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี